สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินตำข้าวปุ้นนำสาวนาง <laughs> ตอนเที่ยงแขกน้อยมาเติงเฮียนยังบ่มากินนำแม่ เพิ่นบ่อยากเพิ่นว่าสาวนางคิดอยากแม่พี่น้อง แซ่บๆมาไหมล่ะมาไหม มาเด้อมาเด้อกินตำข้าวปุ้นนำสาวนางพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแฮง
สบายดี
ยังบ่เห็นซ้ำ
เห็นแล้ว
ยับมายังบ่เห็น
เห็นแล้ว
เอามาละ แซ่บ มาชิมดูฮะ นี่ผักอันนี้ก็ปลูกเอง ในสวนสาวนางเองพ่อแม่พี่น้อง สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สาวนางอยากตำข้าวปุ้น แบบเบิ่ง <laughs> เบิ่งเขากินคือสิแซ่บ ไปเห็นเขาเจ้ากินแล้วคือสิแซ่บมากแล้วก็ตำกินเอง ซื้อข้าวปุ้นวานนี่ตลาดนัด ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอใส่มือเด้อ นางใส่แบบใส่บ่วงบ่ถนัด คันใส่ไม้ถูกก็บ่เป็น <laughs> แซ่บอะ ลูกสาวแบบเพิ่นบ่อยาก มาแม่จะตัก แซ่บ นางใส่ไม้ถูกบ่ถนัดพ่อแม่พี่น้อง ผักปลูกในสวน ผักไอ้นั่นในกระตามาไปเอามาให้แม่เนี่ยละ ผักแปบในกระตาแม่มากินกับ
มันครัว
แม่น นางก็เลยมา ตำให้พี่น้องเบิ่งมากินให้พี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง คืออยากตำส้มหักแขกน้อยเพิ่นก็บ่กินนำสาวนางซ้ำสาวนางก็เลยกินผู้เดียว เผ็ดขนาด เฮิงๆสาวนางก็สิกินเทื่อหนึ่ง คิดอยาก มันมีผักสลัดผักอันนั้นในสวนสาวนางก็เลยคิดอยาก ห่อผักสลัดก่อน หนาวอยู่บ้านสาวนางค่ะหนาวแฮง หนาวแฮงคือเก่าบ้านสาวนางค่ะได้เกือบทิศหนึ่งแล้วหนาวนี่ค่ะ ผักคะกับบ่หลาย แมงบ้านมันกำลังป่ง ย่านกล้องลูกสาวเอ้ย มากินกับ มา มาละ มาแม่ มากินให้เอฟซีเบิ่ง เผ็ดขนาดเลย ใส่ห้าหมาก อันกระเพาะไคแน่ละกินแหละ สาวนางก็อดแบบกะหล่ำเฮิงเติบเลยพ่อแม่พี่น้อง หาก็กินสองเทื่อนี่แหละ มื้อหน้ากินกับแขกน้อย มื้อนี้ก็กินอีกเลย สาวนางก็อด อด อดหลายเดือนเลย มา มาลูกมา มากินให้เอฟซีเบิ่งแน่ มาโลดแล้ว เป็นหยัง เพิ่นเลิกมาแต่โรงเรียน ป้าสดน้ำพร้อมจ้า <laughs> เหิงนำบ่ได้กินหรอก คึดยาก มา แซ่บ <laughs> ก็ได้ชูกมีหำกันมา
บ่ขมอ่ะ
เพิ่นใส่ห้าหมาก
อันนี้บ่ขมอ่ะ
หาเอาตัวนั้นคือว่าบ่ขมแล้วแม่กิน <laughs> ปลูกเอง
หล่าก็ขออนุญาตใส่มือคือกัน น้ำเป็นเดียว โอ้
สาวหล้าก็ขออนุญาตใส่มือคือกันเพิ่นว่า ผักกะหล่ำจะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว นี่เนาะ เบิดแล้วเนาะ
นะ กินกับหมากนี่เลยเนี่ย นี่ปะทะนี่จะมา ป้าสดน้ำพร้อม <coughs> โอ้ย เผ็ดแล้วเป็นอันนี้แหละ ใส่ห้าหมาก ใส่สามหมากก็ได้ เผ็ดแฮง หมู่สิมาเล่นนำเจ้า
ออกกลมๆ
เริ่มจะแจ้ง จุดแตะจุดแตะคันเผ็ดนะ ตัดชิ้นๆ เล็กๆ มา
คำใหญ่ล้นปากนะ
เอาคำใหญ่ๆ แล้ว เอา
อยากกินยากนะ เป็นบาด
โอ้
แซ่บ
เพิ่นแซ่บปาก เพิ่นสิกินยากแหน่หน่อยหนึ่ง จักเป็นหยังละปากเพิ่น มันจะเป็นบาด บาดตลอด ตักน้ำใส่อีกเพิ่น
เผ็ด
เผ็ดเนาะ เผ็ดอีหลี
น้ำเป็นไง
จักหมากหยังอะ สาวนางก็หมากหยัง สาวนางก็บ่ฮู้ หึ แซ่บ มันหวาน ในมันให้ต้มกิน จักหมากหยัง แม่ก็ยังบ่ฮู้ไหนอันนี้ข้าวต้ม
มันก็ดี
บ่แม่น กินดิบ ลองเบิ่ง
กินไหม
แซ่บ
แม่บอกว่า
แซ่บ ข้าวต้มกิน พี่นางก็บ่เคยกิน เก็บมาแต่เฮือนป้างาม
โอ้ย เอ้ย
ผักหอมก็มาแต่สวน เอา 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 ประตู ลมพัด อย่ามัน ลมพัด แซ่บเนาะ ลมพัดมันเนาะ ลมพัดตกกระตุก พัดไปพัดมา มาถ้วยแห่ มากินกับอีก ไป
มันสิส้มอยู่บ่เนาะ
เป็นไร
อย่าหาทำ
อ้าว ก็มันผัก ผู้บ่มักก็บ่แซ่บ
กินมะนาว
ยังบ่ได้เบิดเลยนี่ ข้าวปุ้นสนาง มีสองจับ เบิ่งเอาลงอีกก่อนจับหนึ่ง เหลือจับหนึ่ง เจ้าบ่ต้องตำเลย แค่นี้แหละ
ไหนอะ
แฮงเผ็ดแฮงบ่ถอย แฮงเผ็ดแฮงกิน บ่เผ็ดปานใดแล้วบัดนี้ ลงใหม่
ซดน้ำใส่เนาะ
น้ำใส่ <laughs> ซดน้ำใส่ มันบ่เผ็ดปานใด เอาลงใหม่เนาะ ซดน้ำใส่ พวกผูกกระเพาะดีให้ซด อ่ะ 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 อีกแล้ว ลมพัดประตูอีกนะ บ่เจอ แซ่บ
เป็นไงล่ะ
อิ่มแล้ว เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ นางเฮ็ด อ้าว มันยักษ์แก่ กินดิบบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด สาวนางเห็นแต่เขากิน สาวนางก็เลยเห็นแล้วก็เลยกินนำเขา มาลองเบิ่งก็แซ่บอยู่ แต่เขาบอกว่าในมันน่ะต้มกิน จะนั่งกินดิบเลย เผ็ดๆหวานๆ ส้มๆ แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้อง สนางค่ะ กินหลาย
กินแล้วบ่ค่ะ
ผักกะเบิดบัดนี้ เบิดพร้อมกัน กินแล้วแม่ละเอ้ย ข้าว กินส้มก่อนข้าว เนี่ยกินเบิดแค่นั้นแล้วล่ะเอ้ย แกะกินหน่อยมัน อันนี้มันคือแห้ง เผ็ดแฮง แฮงเผ็ดแฮงสด เผ็ด ยังบ่ยาอยู่นั่นล่ะ เผ็ดยังบ่ยา ยาแล้วบัดนี้ เผ็ดแฮง แต่เฮิงเติบเลยสาวนางคาร่ำแบบบ่ได้กิน สาวนางก็เลยแบบมันอยากแฮงพ่อแม่พี่น้อง คลำย้อนกระเพาะนี่แหละ ตอนหมกเผ็ดจนแดง ในมัน หมากอย่างไรสาวนางก็ลืมเลย หาบ้าง โอ้ สาวนางลืมเลย ว่าหมากเนี่ย อิ่มพ่อแม่พี่น้อง และ อิ่มเรียบร้อยบัด
ว้าย
<laughs> พากันกินอิ่ม พากันกิน พากันกินส้มพ่อแม่พี่น้อง กินตำข้าวปุ้น ก็เลยก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้าวสาวนางไปสีวานนี่ สองกระสอบ ได้สอบหนึ่ง เป็นข้าวสารอันนี้ กระสอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอา ຊັ້ນຄລິບນີ້สาวนางกะบ่มีหยัง กะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินตำข้าวปุ้นกับแขกน้อยพ่อแม่พี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะ มันกะพอดีเพิ่นเลิกโรงเรียนมา นางกะว่าสิออกไปทางนอกอยู่ ยังบ่ทันได้ออกพ่อแม่พี่น้อง เอา คลิปนี้สาวนางกะสิฝากผู้ใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของสาวนาง ก็ฝากกดไลค์กดใจให้สาวนาง ให้สาวนางมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปกับแขกน้อยพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวนางกะสิขอจบไว้ส่ำนี้ กะถ้าติดตามอีกคลิปหน้า ว่าสาวนางไปทางใดมาทางใด สาวนางกะสิถ่ายชีวิตประจำวันของสาวนางไปนำ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้ติดตามได้เบิ่งสาวนางคือเก่าว่า คู่มื้อนี้สาวนางอยู่แบบใดไปแบบใด สาวนางกะสิถ่ายสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า กะคือสาวนางแหละ หาอยู่หากินคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง เอา คลิปนี้สาวนางกะสิจบไว้ส่ำนี้ สาวนางสิลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายโพดแล้วนี่ กราบสบายดี